ไม่ได้เสียบสายอะไรเลย แล้วก็ใช้เป็น Solar Energy มันก็จะฟิลเตอร์เฉพาะ Human นะครับผมหรือว่าเป็นคนนั่นเอง
นี้จะเป็นภาพที่ stream เลยนะครับผมโอ้โหมี
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Mi More นี่ gadget smart home ของเรานะครับผมไม่ธรรมดาแน่นอนตัวนี้ หลังจากที่เราได้ใช้มาเนี่ยเกือบอาทิตย์แล้วนะ อันนี้ก็คือแบบว่าโอเคมากๆเลยเราก็ใช้งานได้จริง หน้าตาเหมือนนกฮูกไหมเอ้ยอะไรมันเด้งอ๋อจับ พี ไอ อาร์ ได้เราน่าจะเคลื่อนไหวนะครับผมดังตื้อดึงตื้อดึงเลยนี่เห็นมันกระพริบหรือเปล่า อันนี้ก็คือมันจับการเคลื่อนไหวได้แล้วมันก็ทำการอัดนะครับผมก็คือตอนนี้มันใช้แบตเราก็จะเป็นตัว solar panel ข้างบนนี่คือเดี๋ยวนี้มันใช้งานง่ายๆแล้วก็ใช้งานได้จริงแล้วนะครับผมราคาถูกด้วยสำหรับพลังงานแสงอาทิตย์เนาะนี่เพื่อนๆน่าจะได้ยินเสียงนะครับผมมันจับการเคลื่อนไหวได้ มันก็จะดังตื้อดึงขึ้นมา ตอนที่เราใช้จริงอ่ะอันเนี้ยมันก็จะไม่ได้ record ตลอดเวลานะครับผมเราจะให้มัน record ก็ตอนที่มันเจอ motion detect หรือว่าเจอคนนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับผมมีฟังก์ชันฟิลเตอร์คนด้วยนะ ถ้าเกิดเราอยากจะดูแค่คนไม่อยากจะดูหมาแมวอะไรอย่างเงี้ยมันก็แยกได้นะครับผมตัวนี้ฉลาดมากๆ เรากะจะเอาไปติดเอาไว้ที่บ้านสวนนะที่ระยอง แต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาสไปติดก็เดี๋ยวเอามารีวิวให้ดูก่อนเลยละกันนะครับผมตอนที่ได้มาเนี่ยมันใช้งานง่ายมากๆเลยนะไอเนี้ยมันมา สาม ชิ้นแยกส่วนนะแล้วก็ติดแค่เสาอากาศนะครับผมแล้วก็ขาของมันเองให้ดูกล่องกันก่อนดีกว่านี่ no electricity required ก็ใช้เป็น solar power นะข้างในก็เป็นแบตลิเธียมนั่นเองนะครับผมแล้วก็ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ในการชาร์จแบตของเขานะ ตัวเนี้ยการใช้งานจริงอ่ะคือมันชาร์จแบตได้เร็วกว่าแบตที่มัน consume หรือว่าใช้งานไปอีกนะ no wire need ก็ใช้งานง่ายๆแบบนี้เลยนะเนี่ยไม่ต้องต่อสายอะไรเลยใครจะใช้ก็เอาไปแปะยิงพุกสกรูติดตั้งง่ายๆเลยนะครับ two way voice communication ก็สามารถพูดคุยผ่านตัวกล้องก็ได้นะ remote surveillance ก็ดูผ่านแอปเนาะเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi Protect Privacy ก็สามารถใช้ micro เอส ดี card ได้หรือจะใช้ cloud ก็ได้นะ Human Induction ก็สามารถเลือกเป็นโหมดฟิลเตอร์เอาเฉพาะคนหรือว่าจะจับอะไรก็ได้ แล้วก็ให้มันบันทึกอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน Simple Installation เอออันนี้ Simple เกิน อันนี้ Simple จัดๆเลยเดี๋ยวเราลองถอดให้ดูนี่อย่างแรกก็แค่หมุนตัวเสาอากาศออกเนี่ยแค่นี้เอง อันนี้คือส่วนแรกนะครับผม แล้วก็อย่างที่สองใช่ไหมก็จะเป็นขาตั้งของเขานั่นเอง นี่ แค่นี้เอง ตอนมาในกล่องเนี่ยมันมาแค่ สาม ชิ้นแค่นี้นะ เราแค่ประกอบเนี่ยไม่ถึง หนึ่ง นาทีเลย ง่ายๆนะครับผมเออแล้วตัวเนี้ยจะเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะ แข็งแรงทนทาน ก็จะเป็น ไอ พี หกสิบหก นะครับผมเรตติ้งกันน้ำทนน้ำและนี่ก็จะเป็นในส่วนของด้านล่างเขานะครับผมตัวไมโครโฟนเนี่ยจะอยู่ด้านหน้าส่วนตัวลำโพง หรือว่าตัวที่มันส่งสัญญาณไซเรนเนี่ยจะอยู่ข้างในนี้นะ จะให้มาด้วยนะไอตัวไขควงเนี่ย เราก็ถอดออกไปนะครับผมเปิดเข้ามานะครับผมก็จะเจอตรงนี้เป็นลำโพงไดอะแฟมนะครับผมแล้วก็จะมี Wi-Fi ถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆจะเห็นว่ามีช่องใส่ซิมใช่ไหมก็อันนี้สามารถมีเวอร์ชันเป็นแบบว่า สี่จี ด้วยนะ แต่ว่าที่วางขายก็จะมีแค่ Wi-Fi นะครับผมแล้วก็ Micro เอส ดี card เราก็ใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมมีปุ่ม on off หรือว่าปุ่ม reset แล้วก็จะมี micro ยู เอส บี เอาไว้ชาร์จแบตก็ได้ ตอนได้ไปครั้งแรกเนี่ยให้ชาร์จแบตก่อนนะครับผมอย่าเพิ่งรีบร้อนไปใช้โซล่าเลยนะเอาไปตากแดดเลยเนี่ยไม่ได้นะครับผมให้เขาชาร์จแบตก่อนนะ เราใช้งานให้ดูหน่อยดีกว่า ก็ขอต่อตัวเสาอากาศก่อนละกันนี่แค่หมุนเข้าไปแค่นี้เองตัวเราเตอร์อยู่ตรงไหนก็แค่หันไปง่ายๆเลยมันหันได้ สามร้อยหกสิบ องศาอยู่แล้วเนาะหมุนให้แน่นแล้วก็ปั๊บเอาไว้ข้างบน เขาจะมี คิว อาร์ code อยู่ตรงนี้นะครับผมไม่ต้องไปค้นหาอุปกรณ์หรือไม่ต้อง auto scan อันนี้ใช้งานง่ายๆ มาดูพร้อมกันเลยดีกว่า แล้วก็แอปที่ใช้กับตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นแอป Smart Life S M A R T L I F E นะ อันนี้คือแบบว่า มันอาจจะหนักนิดนึงนะ เพราะมันเป็นอลูมิเนียมอลลอยทั้งอันเลย แล้วมันก็เชื่อมต่อกันติดมากับตัว panel เลยนะ โอเค นี่ไง motion detect เขย่าจน motion detect เลย มาที่อุปกรณ์ทั้งหมดนี่ Solar Camera เดี๋ยวเราขอ delete ออกไปก่อนนำอุปกรณ์ออกแล้วก็ยืนยันเลยแล้วกัน แล้วมาเชื่อมต่อไปพร้อมกันเลยดีกว่ากดเสร็จสมบูรณ์ก็ด้านขวาบนนะครับผมปุ่มบวกเฮ้ย ได้ยินเสียงด้วยเหมือนกับว่าจะโดน delete ไปนะครับผมแล้วก็ด้านขวาบนอีกทีนึงก็คือตัว คิว อาร์ code หรือว่าตัวสแกนบาร์โค้ดนั่นเอง กดเข้าไปแล้วก็หยิบมาสแกนแบบนี้ ปึ๊บโอเค แล้วก็มาสแกนเนี่ย มันก็เจอแล้วนะครับผมกดเพิ่มเข้าไป รอมันโหลดแป๊บหนึ่งนี่ reset device เพื่อความชัวร์เดี๋ยวเรากดปุ่ม reset เอาไว้ดีกว่าเนี่ยมันจะเขียนเลยนะครับผมว่า reset ก็กดเอาไว้ ห้า วินาที นี่ได้ยินเสียงตื่นดึงมาแล้วนะครับผมปุ่ม reset เนี่ยมันจะอยู่ด้านซ้ายนะของเจ้าตัว micro เอส ดี card ก็คือมันมีปุ่มด้านขวาด้วยนะครับผมใช้สำหรับเป็น เอ พี อันนี้น่าจะเป็นสำหรับพวกเราเตอร์อะไรอย่างงี้เนาะแล้วไฟสีแดงมันก็จะกระพริบอย่างนี้ก็คือพร้อมเชื่อมต่อแล้วนะครับผมก็คือกด next มันจะรองรับ สองจุดสี่ นี่แล้วก็เปลี่ยนเรียบร้อยก็กดย้อนกลับแล้วก็ใส่ password ไปโอเคอ่ะจังหวะนี้ก็มาสแกน คิว อาร์ code นะนะเอ้านี่ไงเจอแล้ว
Okay.
แล้วสัญญาณมันก็จะขึ้นมาสีฟ้าสีน้ำเงินกระพริบหน้าจอนะแล้วก็กด I heard a prompt มันจะดังตึ้งดึงดึงนะครับผมนี่ แล้วก็สแกน device แค่นี้เองนะครับผมง่ายๆเลยเสร็จโอ้ยมาเร็วมากยังพูดไม่จบเลย เอาเป็น bedroom ดีกว่านะครับผมเสร็จเรียบร้อยไอตอนเนี้ยมันก็อัดอยู่นะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสังเกตดีๆเนี่ยจะเห็นว่ามีสีน้ำเงินหรือว่าสีฟ้าอยู่ อันนี้ก็เป็น indicator นะ เราสามารถปิดไปได้เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าไม่อยากให้โจรรู้ใช่ไหมว่ามันอัดอยู่ อ่ะ กดมาดูหน่อยดีกว่า Solar Camera นี่ แล้วก็รอมัน encode มา retrieve video เอ้ย full battery reminder ก็คือตอนเนี้ยแบตเราเต็มนะ ไม่ได้เสียบสายอะไรเลย แล้วก็ใช้เป็น solar energy ขาเนี่ยมันสามารถ rotate ได้หมดเลยนะ มันจะมีทุกข้อต่อเลยนะสำหรับตัวน็อตเนี่ยมันสามารถบิดซ้ายขวาไป เดี๋ยวขอใส่อื้อใส่น็อตกลับไปก่อน มันจะได้ตั้งได้นะครับผมนี่ แล้วก็ตั้งได้แบบนี้เลย ที่จริงอันนี้เราใส่กลับด้านนะมันเลยตั้งได้ที่จริงอ่ะมันต้องแหงนไปอีกด้านหนึ่งนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูฟังก์ชันของเจ้าตัวนี้กันหน่อยดีกว่า นี่ขึ้นมาตรงข้อมือผมด้วยนะ Motion Camera Detect อันนี้ก็จะเป็นแอป Smart Life นะครับผมแล้วเราก็ใช้เป็นพวก band หรือว่า Smart Watch เนี่ยมันก็แจ้งเตือนแอปได้เนาะมันก็ detect ได้นะครับผมว่าเราอยู่ในระยะมันเนี่ย อันนี้เดี๋ยวนี่เป็นไงให้เพื่อนๆดูนะครับผมว่าปั๊บเราเอาไปตั้งกับบนเครื่องกรองนะ อันนี้ก็สีค่อนข้างสวยนะครับผมซูมดูได้แล้วก็จะมีลายน้ำอยู่ข้างบนซ้ายนะครับโอ้นี่เป็นไงมีกล้อง สอง กล้อง สาม ด้วย การถ่ายรูปเนี่ยกดทีเดียวมันก็นี่ motion detect เจอเรานะ โอเค แล้วก็จะเป็นอัดเป็นวิดีโอก็ได้นะครับผมก็คือมันจะแยกออกมาเลยจะไม่ได้ไปอยู่ในไทม์ไลน์กดไป hold to talk อ่ะอันนี้เป็น hold to talk โทษทีอัดวิดีโอเป็นอีกอันนึงเนี่ยมันได้ยินเรา อันนี้ก็จะเป็นเสียงจากตัวกล้องเลยนะอ่ะแล้วก็มาอีกอันนึงนี่ก็จะเป็น recording นะครับผมมันก็จะอัดวิดีโอ แล้วก็กดอีกทีนึงก็จะเป็นหยุดอัดและแล้วก็กด view album ได้ ตรงนี้เห็นไหมมาเต็มเลย มีรูปถ่ายเราด้วย โอเค กดกลับมานะครับผมแล้วก็ด้านขวาล่างตรงนี้ก็จะเป็นโหมด smart ของเขาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็มากด playback ตรงนี้ก็ได้ อันนี้เราก็เสียบ micro เอส ดี card อยู่เนาะรอสักครู่การกู้คืนสตรีมมิ่งนี่ โอ้โห มาเจอเรากำลังถ่ายอยู่นะ อ่ะอันเนี้ยก็คือมันสามารถจับ motion detect การจับ motion detect เนี่ยมันก็จะคลิปวิดีโอมันจะอัดมาเป็นแบบนี้นะ แล้วก็ปุ๊บเวลามันจับได้อีกทีนึง มันก็จะมาอัดอีกทีนึงแบบนี้ แล้วตอนที่มันไม่ได้จับ motion detect หรือตอนที่มันไม่ได้ทำอะไรเนี่ย ก็ตั้งแต่ตอนสีขาวๆอ่ะ ก็คือตอนที่มันไม่ได้อัดนะ เนี่ยมันก็จะปิดการใช้ตัวกล้องก็เพื่อประหยัดแบตนะครับผม เพราะว่าตัวเนี้ยใช้เป็นแบตจากโซล่าหรือพลังงานแสงอาทิตย์เนาะ ถ้าเกิดว่าอัดทั้งวันเลยประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยแบตจะหมดได้นะครับผม
Okay.
ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่ได้ไปเจอแดดเลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเจอแดดแล้วก็มี solar energy มันก็จะชาร์จแบตให้นะครับผม แล้วเราก็จะใช้เป็นฟังก์ชัน power save ได้ ก็คือแบตเนี่ยมันจะเต็มร้อยตลอดเลย เราได้ทดลองแล้ว มันจะใช้ยังไง กดด้านขวาบนนะครับผม ปุ่ม สาม ปุ่ม แล้วก็เลื่อนลงมานะครับผม การตั้งค่าหน่วยความจำนี่ แล้วก็กดเข้ามา ก็ด้านล่างนะครับผม โหมดบันทึก อันนี้จะเป็นบันทึกเหตุการณ์อยู่นะ ก็ถ้าเกิดว่ามันเจอ motion detect หรือว่ามันฟิลเตอร์ว่าเป็นคนเนี่ยมันก็จะบันทึก แต่ถ้าเกิดว่าอยากบันทึกตลอดนี่การบันทึกแบบต่อเนื่องไม่หยุด อันเนี้ยอาจจะกินแบตนิดนึงนะครับผมก็แนะนำให้เป็นบันทึกเหตุการณ์ละกัน ถ้าเกิดว่าเราบันทึกไม่หยุดเลยเนี่ยสักสองอาทิตย์เนี่ยแบตอาจจะหมดได้นะ ถ้าเกิดว่าเราไม่เจอแสงอาทิตย์ ตอนนี้เราเป็นบันทึกตลอดละกัน แบตก็แทบจะไม่ลดเลยนะ
Okay.
เดี๋ยวเราให้ดูกันดีกว่า ก็ตอนนี้ ร้อย แล้วเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าเท่าไหร่มันถึงจะลดไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็หนึ่งทุ่มยี่สิบเอ็ดนะครับผมเวลาจริงกับเวลาเราตัดต่ออาจจะไม่ตรงกัน พวกฟังก์ชัน smart ต่างๆของเขานะครับผมนี่ พี ไอ อาร์ ก็ตรวจจับการเคลื่อนไหวนะ Sensitive มากน้อยปานกลางเลือกได้นะครับผม Silent อันนี้ก็ให้มันส่งสัญญาณเตือนหรือว่าการขโมยได้ แล้วก็ Light เออตรงนี้ก็สามารถเปิดปิดได้นะครับผมมันก็จะเป็นไฟเนี่ยน่าจะเห็นว่าเฮ้ยใช้เป็นแฟลชหรือว่าใช้เป็นไฟสตูได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวลองดูนี่โอ้โหไฟมันแสงจ้ามากเลยนะ เออเนี่ยคือมันเห็นความต่างเลยนะครับผมจากกล้องอ่ะสามารถ timing เปิดปิดไฟได้เหมือนกันนะครับผม theme color นะครับผมอันนี้ก็จะเป็น dark mode หรือว่าเป็นแบบปกตินะ เราเป็นแบบปกติดีกว่า แล้วก็ night mode อันนี้สามารถเลือกได้นะ จะเป็นอินฟราเรดหรือว่า color light mode ก็อินฟราเรดเนี่ยตัวเนี้ยมันจะมีแสงสีแดงๆนะครับผม สี่ จุด ก็เวลาตอนมองกลางคืนเนี่ยมันก็จะไม่มืดเลยนะ มันจะเห็นเป็นแบบขาวดำอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเราเลือกเป็น color light mode เนี่ยเวลาเราดูกลางคืนเนี่ยมันอาจจะฟุ้งๆนิดนึงแต่ว่าเห็นภาพเป็นสีด้วยนะเออมันไม่ธรรมดาเลยตัวนี้ แล้วก็ขวาบนนะครับมาดูฟังก์ชันนี่ motion detect has some movement ถ้าเกิดว่าเนี่ยมันจับได้ตลอด เราสามารถมากดตรงนี้ เลื่อนลงไปข้างล่างนะครับผมการตั้งค่าการเตือนนี่ตรวจจับตรวจจับร่างกายก็ติ๊กลงไป มันก็จะฟิลเตอร์เฉพาะ human นะครับผมหรือว่าเป็นคนนั่นเอง แล้วก็เวลามันแจ้งเตือนเนี่ยเรากดกลับมาดีกว่า มันจะมาตรงนี้ message นะครับผมด้านซ้ายล่างนี่ ก็จะมาเจอกับ motion detect เนี่ยเต็มไปหมดเลยเห็นไหมจะมาเจอกับเรานะ เราสามารถกดเข้าไปดูได้ปุ๊บ มันจะถ่ายรูปเราเหวอเวอเอาไว้นะครับผมฟังก์ชันเจ้าตัวเนี้ยมันสามารถทำได้เยอะมากๆ แล้วก็มีเต็มไปหมดเลย อันแรกนะครับผมการตั้งค่าพื้นฐานนี่ไฟสัญญาณก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับผมแล้วก็พลิกจอถ้าเกิดว่าใครเนี่ยตั้งหัวกลับลายน้ำก็ตัวระบุเวลากับวันที่นะแล้วก็สุดท้ายวิธีการสั่งงาน อันนี้ก็สามารถคุยตอบโต้ได้ hold to talk นะครับผมหรือ tap to talk ก็คือกดค้างเพื่อพูดหรือว่า กดทีเดียวให้มันพูดคุยนะ แบบตอนแรกย้อนกลับมานะครับผม
Okay.
Night Vision อันนี้ก็ตะกี้ที่มันมีให้เลือกตอนหน้าแรกนะ แล้วก็ working mode ตอนนี้เราก็อยู่ power saving ใช่ไหมมันจะอัดหรือถ่ายเนี่ยแค่ตอนที่มัน detect ได้หรือว่าตอนที่มันตรวจจับคนได้ continuous ตอนนี้มันก็จะอัดตลอดเวลาเลยนะครับผม The camera will continue to work until the battery runs out นะครับผมนี่มันสามารถมาแจ้งเตือนตรงนี้ได้ ก็ลงมานะครับผมการตั้งค่าจัดการพลังงานนี่แบตเตอรี่ตอนนี้ก็ยังร้อยอยู่นะ ยังไม่ลดเลยโหมดแหล่งจ่ายไฟนี่เลือกไม่ได้นะ มันจะบอกมาว่าพลังงานจากแบตเตอรี่ หรือว่าแสงอาทิตย์นั่นเอง แล้วก็การตั้งค่าแบตเตอรี่ต่ำนะครับผมเราสามารถมาตั้งได้อ่ะปุ๊บ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็ให้มันแจ้งเตือนเรามานะ เราจะได้รู้ว่าต้องเปลี่ยนเป็นโหมด power saving ไหมหรือเอา power bank ไปเสียบชาร์จดีก็มันมีตรงข้างบนเนี่ยเป็นฐานใช่ไหมเอาไปวางได้นะครับผมเออที่จริงเนี่ยเอา power bank แบบว่าเป็นแบบ solar energy อ่ะไปเสียบไว้ก็ได้ไปอีกแบบหนึ่งนะครับผมเออดีดีดีแล้วก็ย้อนกลับมานะครับผมก็ เอ พี mode อันเนี้ยผมไม่แน่ใจนะ มันสามารถคล้ายๆกับทำเป็นเราเตอร์ก็ได้เนาะเดี๋ยวอาจจะต้องไปดูกันอีกทีนะครับผมแล้วก็การตรวจจับก็เลื่อนไปแล้วเนาะก็จะเป็นร่างกาย แล้วก็เปิดปิดสวิตช์ พี ไอ อาร์ เราตั้งเป็น normal เอาไว้นะก็คือแบบว่าไม่ให้มัน sensitive มากหรือว่าต่ำจนเกินไปนะ การจัดเก็บหน่วยความจำตะกี้เราเพิ่งรีเซ็ตไป ลืมไปกดเปิดก็มันจะไม่ได้เซตตรง เอส ดี card นะ ใครเพิ่งได้ไปก็อย่าลืมมาติ๊กเปิดให้มันเนี่ย memory เข้า เอส ดี card ด้วย หรือว่าจะมาตรงกำหนดการข้างล่างตรงนี้ก็ได้นะ ก็คือแบบว่าตั้งเอาไว้ให้มันเปิดบันทึกตั้งแต่ตอนสองทุ่มถึงตอนหกโมงเช้าแล้วก็ปิดไปแล้วก็มาเปิดใหม่อย่างนี้ก็ได้ มันก็จะประหยัดแบตได้มากๆเลยนะ ก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับผม แล้วก็ด้านล่าง
Okay.
offline notification เปิดเอาไว้นะครับผมถ้าเกิดว่าตัวเนี้ยมันไม่ได้เชื่อมต่อหรือมันหลุดไปเนี่ยเราจะได้รู้นะ เราสามารถแชร์อุปกรณ์ไปให้คนอื่นได้ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูนะครับผมคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคนที่อยู่บ้านเนี่ยเพิ่มการแชร์นี่กดเข้าไป หรือว่าส่งไลน์ไปก็ได้ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยสังเกตดีๆด้านบนจะเขียนว่ารองรับ Amazon กับ Google Home ด้วยใช่ไหมมันก็จะเป็น Smart Home อุปกรณ์ตัวหนึ่งใน Tuya เราก็สามารถมา run automation ต่างๆได้นะ ถ้ามี motion sensor อีกตัวหนึ่งก็ได้ ถ้าเกิดว่าตรวจจับได้ก็ให้ตัวนี้บันทึกวิดีโอ หรือว่าจะใช้เป็นไซเรนของตัวนี้ดังขึ้นมาก็ได้นะครับผมตั้งเป็นเวลาเปล่าๆก็ได้แล้วก็ให้มันบันทึกเหตุการณ์เนาะหรือถ้าเกิดว่ามันจับได้เป็น motion detect เราก็ให้ไซเรนที่บ้านมันดังขึ้น หรือว่าแจ้งเตือนมาในมือถือ automation ไม่รู้จบจริงๆ ก็จะรองรับ Amazon Echo แล้วก็ Google Home ด้วยใช่ไหมแล้วเดี๋ยวเราให้เพื่อนๆดูผ่านเจ้าตัวกล้องอันนี้หน่อยดีกว่าไหนๆก็โชว์ตัวนี้แล้วอ่ะลองแหกดูไป เฮ้ยเนี่ยขนาดถ่างมาเยอะแล้วยังเห็นชัดอยู่เลยนะ นี่เพื่อนๆดูผ่านเจ้าตัวนี้แหละ Show camera
Okay, streaming the camera on Smart Clock.
นี่ได้ยินไหมมันก็กำลังสตรีมมิ่งอยู่นะ นี่เราก็มาแล้วนะครับผมไม่แน่ใจเพื่อนๆนี่เห็นหรือเปล่า และนี่ก็จะเป็นภาพที่ได้นะครับผมนี่เห็นไหมดูจากหน้านี้ก็ได้โอ้โหอันนี้ยิ่งไม่เห็นเลย อันนี้เราก็ stream ผ่านเจ้าตัวโซล่าแล้วก็ถ้าเกิดว่าดูแบบว่าสดๆเนี่ยมันภาพมันสวยนะแล้วก็คมชัดมากเดี๋ยวเราถ่ายให้ดูกันหน่อยดีกว่า
แล้วก็อันนี้จะเป็นภาพที่ stream เลยนะครับผม โอ้โห มีเสียงเรารบกวนด้วย โอเค อาจจะแปลกๆนิดนึงนะ คือแบบว่าดูมันคมชัดมากเลยนะ
สเปคเพิ่มเติมกันหน่อยดีกว่าก็จะเป็นอลูมิเนียมอลลอยแข็งแรงทนทานมากๆ แล้วก็ ไอ พี หกสิบหก ใช้ในอุณหภูมิลบสามสิบนะครับผมถึง หกสิบ องศาเลย ตัว Solar Power เนี่ยจะเป็น สาม มจุดห้า วัตต์ panel distance ของเจ้าตัว พี ไอ อาร์ หรือว่าเซนเซอร์ของเขาเนี่ยก็จะเป็น สิบ เมตรนะครับผมตัวกล้องนะครับผมความละเอียดเนี่ย หนึ่งพันแปดสิบ พี ก็อันนี้ก็ใช้ได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะครับใช้ไปนานๆแบบยิงพุกสกรูแบบไม่ต้องถอดและแนะนำตัวนี้เลยนะครับผมอลูมิเนียมแอลลอยน้ำหนักนะครับผม หนึ่งพันสามร้อย กรัมหรือว่า หนึ่งจุดสาม กิโลเลยนะตัวโครงหรือว่าตัวแผ่นโซลาร์เซลล์กับตัวกล้องเนี่ยมันจะติดกันเป็นชิ้นเดียวกันแล้วก็แผงโซลาร์เซลล์ของตัวเนี้ยถือว่าใหญ่มากๆเลยนะครับผมแบตไม่ลดสักทีหนึ่งรอเท่าไหร่ก็ไม่ลดถ้าเกิดว่าลดแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะแคปหน้าจอมาบอกเลยดีกว่าว่ามันอยู่ในนาทีที่เท่าไหร่ปุ๊บนี่ตอนนี้เลยอันนี้ก็ของร้าน
Okay.
Home Able นะครับผมก็ประกัน สาม เดือนแล้วก็มีปัญหา เจ็ด วันเปลี่ยนตัวใหม่ให้ฟรีเลยนะครับผมก็แนะนำเลยติดตรงไหนหรือว่าอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมทักไปได้เลยนะครับผมลิงก์สินค้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งเอาไว้ใต้คลิปตรงคำบรรยายเลยนะครับผมเราเคยซื้ออันละไม่กี่ร้อยหรือว่าอันที่มันแบบว่าถูกมากๆอ่ะเอออันนั้นเนี่ยมันแบบชาร์จไม่เข้าอ่ะคืออันนี้มันก็ใช้ได้จริงนะครับผมแล้วก็แข็งแรงทนทานมากๆตามราคาของเขาเลยนะอันนี้ก็ สองพันเก้าร้อย บาทนะ buy nice or buy twice จะซื้อของดีเลยหรือว่าจะซื้อสองรอบนั่นเองนะครับผมวันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาด gadget smart home แล้วก็ gadget เจ๋งๆแบบนี้นะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย